ทุกๆเหตุการณ์ในคลิปนี้คือความทรงจำที่สวยงามนะครับ ผมเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้เคยผ่านสายตาทุกดวงที่ติดตามการทำงานของกลุ่มเซฟคนเซฟช้างและช่องความสุข
อู้ผ้าพันคอ
ถ้ามันคอที่ระบบไปเลย
เทระเบิดไปเลย นี่
หัวหน้าจะเห็นช้างตีกับนกยูง
ทุกคลิปที่เห็นล้วนทำให้เราเนี่ยใจฟู เพราะมันคือที่มาของคำว่าผูกกัน พฤติกรรมที่ตุลาแสดงออกมาตอนนั้น เราสัมผัสได้ว่าเขามีความสุขมากมายกับพี่เลี้ยงที่ดูแลเขาทุกคน
ในในทำเช็คอินแบบเมื่อกี้ดิ อ่า
โอ้ยยกขา
ยก เอาโพสท่าดิ
โอ้ย
เออเออเออ
ไปไหน ไปไหน แฮปปี้มาก ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกแล้ว อะไรนะ นี่ไงกลับไป
ไปรดน้ำ
ใช้งวงเอาเข้าปากเฉยๆเลย เกือบไม่ได้ออกมาเล่นแล้ว <laughs> ฝนจะมานะเมื่อกี้นี้ อะไรเนี่ย เอ๊ะครับลูก จะทำเหมือนช้างบ้านหรือเปล่า ไอ้ที่ลูกช้างชอบทับคน
ไปนอนทับเลยไหม นอนเลยนอนเลย
อย่าทับหมอวิวนะลูก
นอนเลย
ฉันยิ่งตัวเล็กอยู่
หมอยิ่งตัวเล็กๆอยู่
นอนเลย นอนเลย
เจ็ดสิบกว่ากิโลนี่แบบมากกว่าฉันตั้งยี่สิบกว่าเลยนะ
เอ๊ะ
นอนเลยนอนเลย
ไปทับพี่ถานู่นทับพี่ถานู่นเร็ว ไปทับพี่ถานู่นเร็ว พี่ถานี่มือยิงยานะบอกก่อนเลยนะ
โตขึ้นจะเจอกันนะต้องยิง
มีหน้าไล่
ทับให้แบนเลยลูกแก้แค้นให้พวกพี่ๆที่โดนยิงตูด
หนัก
ทับพี่ถาให้แบนเลย <laughs> อยู่ๆก็วิ่งเดินไปทับพี่ถา
โดนแน่
โดนแน่โดนแน่ เอาเอาเอา
อ่อนดีขนาด
เอา แก้แค้นแทนพี่ๆที่โดนยิงตูด
ไปเถอะลูกพี่พอแล้วมั้ง
ไม่ยอมแล้ว
ยิ้มใส่ด้วยแกล้งได้ยิ้มใส่เลย
แกล้งพี่ถา
แกล้งได้ยิ้มใส่เลย
เสร็จแน่พี่ถาเสร็จตุลาแน่
วันนี้ถึงแม้ว่าเด็กน้อยตัวนี้จะไม่อยู่ แต่ผมเชื่อว่าเขามองการทำงานของเราอยู่อย่างแน่นอน และเขาคงจะส่งรอยยิ้มให้เราทุกครั้งที่เราทำภารกิจในการดูแลเพื่อนๆ และครอบครัวของเขา ตุลาครับ พวกพี่จะทำให้ดีที่สุดครับ
อะไรเนี่ย
เอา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 พี่ก็ตายน้องก็ตายไอ้
ว่าหางชี้ขาชี้เลยขายืดเลยอ่ะ บ้าไปแล้ว
อย่านั่งเหมือนหมาเลย
อย่าอย่า
ฝึกไว้ก่อนฝึกสวัสดีฝึกคุกเข่าไว้ก่อน ช้างแสนรู้ อะไร ไปรื้อต้นไม้ละมุดดำค่ะ
เอาร่มไปด้วยเร็วช่วงนี้ฝนตกบ่อย โอ้ยโอ้ย ตกแล้วตกแล้วเอาแหละตกใหญ่อะ ตกแหละบอกเลยหล่นลงไปตุบแหละ อืม อืม อืม
เออทำไมอะน้องอยากนั่งตักอะ
ไม่ได้ไม่ได้
เคยเห็นเคาะคออยู่นั่น เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัว
โอ้ยดูดิหล่อขนาดนี้
โอ้ยนอนตักแล้วเนี่ย
หล่อขนาดนี้
ตายแล้วนึกว่าตัวเล็กมั้งโอ้ย อ้าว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 
อะไร
หย่อนก็นึกว่าจะหย่อนไปทางนู้น
เออ นั่งก็ไม่เป็น
เธอตอนนี้เธอเธอแปดสิบโลแล้วมั้งเนี่ยเธอมานั่งตักฉันเนี่ย
ไว้ได้หล่อๆเนี่ย ดูดิเออได้หล่อๆ
อย่า
ใส่หมวกเลยเห็นไหม ก็ดูเหมือนใส่หมวกจริงนะอ๋อได้ทักสวยตายแล้ว
ตายตาย ตายแน่วันนี้ช้างทับ
อ่ะนอนนอนนอนอ่ะงั้นนอนตักไปนอนตักไปละอ่ะเต็มที่ได้นอนนอนนอนอ่ะแข็ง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 ก่อนแข็ง
ดูมันดูมันดูมันมันมาเหยียบ อย่า ดูดู ตุลาลงไปเลย
ให้อาบน้ำแล้วพวกยังไม่อาบน้ำก็ขอนอนรอก่อนเลย
นู่นไปทับเตยนู่นเตยยังไม่อาบน้ำไปเลย
อย่ามายุ่งกับข้า
อืม
นอนไปเลยนอนยาวๆไปเลยเดี๋ยวเฝ้า
อะไรนะ
มันหนีกันหมดแล้วโอ้น่ารำคาญ อย่ามายุ่งกับพี่
นอนนอนนอนมั่งนอนมั่งน้องนอนมั่ง น้องนอนมั่ง
ว้าย น้ำลายกระเด็น นะพี่จะนอนแล้วพี่ไม่ไหวแล้วนะน้องนะ นอนเลย
เหยียบ
จะบ้าไปแล้ว ไปลูก ทำไมไม่นอนคนละที่กันน่ะ
เออ ก็ไม่เคยนอนไงไม่มีกลิ่น
นี่มันต้นมะขามอ่อนนะ ที่ตั้ง ที่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมจะต้อง บ้าหรือเปล่าเนี่ย ก็นอนดิ โอ้ สบายใจเนาะ บ้าแล้วบ้า ขาพันกันแล้วเนี่ย
ต้องโทรยกโทรรถเครนมายกแล้วมั้ง
เออยกไอ้ตัวนี้แหละยกไอ้ตัวตุลาเนี่ย ไป อ่า
อืมเออนอนตรงนี้แหละ
นอนเร็ว